ได้เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมตัวหนึ่ง โอ้คือว่า ได้เรื่องและลาบเนี่ย ในป่ากัน หากเห็นโอ้ มดมองไม่ใช่ได้อยู่บ่ สบายดีสบายดีท่านผู้ชมหมด สุขุสุคนพบพอกับบ่าวจอยอีกครั้งมื้อนี้ เดินทางเข้ามาป่าสองคนกับบ่าวซิดท่านผู้ชม เนี่ยมื้อนี้ มาต่อกับดักหนูคือเก่า มาใส่กระลับหนู นี่ชิดดู มื้อนี้ เอามาประมาณ สิบปลายกว่ากว่าลาง มาลุ้นมาชมนำกันท่านผู้ชม ว่าเอาสองคนสีมานบ่ พร้อมทั้งใส่มองพร้อมนี่ ไป ไปลุ้นไปชมนำกันเลย ทางนี้เขาใส่บอนี่ท่านผู้ชม เผื่อหนูมันไต่ตาม ห้องห้องน้อยๆนี่มา ดางนี้เขาใส่อยู่นี่ สิใส่ พูดแล้วท่านผู้ชมเลาะตามป่านี่ตามแคมห้วยเลย ในกกไม้ใหญ่นี่ใส่ซองเลยท่านผู้ชม เงามันคือ คือว่า ต้นไม้ใหญ่ท่านผู้ชม เถื่อใส่ใส่อีกฝั่งนั้นอีก แล้วขึ้นไปใส่อยู่อยู่หันอีก อยู่คอนดอก เรียบร้อยท่านผู้ชม ใส่หมดแล้ว กับดักเขากะ บานี้ ใส่มองนะบานี้ใส่มองปลาไว้ก่อน มื้ออื่นพระจะมายามทั้งมองทั้ง กับดัก ก็เริ่มมืดแล้ว อ่ะบานี้ เขามายามกับดักหนูกับเบาซิดสองคนเอาใส่ปลาไว้แต่เมื่อวานนี่ ไปไปเบิไปเบิ่งไปลุ้นน้ำกันท่านผู้ชม เอาสิมานบ่งวดนี่มาแก้มืองวดก่อนตอนอยู่ภู บ่ได้จ้าโตงวดนี้ มาเบิ่งน้ำกันอีก ใส่แคมห่วยท่านผู้ชม ใส่ล้อๆตามห้องตาม ป่าตามนี่ ต้องมาลุ้นนำกันว่าพวกเฮาสิได้จักโตอยู่บ่ หมานให้แค่นี้ท่านผู้ชมบ่ พอได้ปิ้ง พอได้ลาบแน่ มันเป็นหลืบหินมาเนี่ยท่านผู้ชมเขาใส่นี่แบบนี้แหละ ตัวนี้บ่ได้ใส่ซ้ำโอ้มีหดมีหดคุยมันหู คืออะไรบ้างฮะ เงียบ บอกเขามากินเอาป้าไว้นี่ก่อน มันฝนตกแน่เมื่อคืนนี่ยันหนูบดอกมาหากิน มีการกินปลายมัน นี่แหละแถวนี้แล้วใส่ลายเนี่ย ต้นไม้ใหญ่นี่ก็ ประมาณสาม แถวคนดอกกันหนึ่ง นี่อีกหนึ่งเอาไปยานำกันมองทำไม โอ้ ลั่นแล้วท่านผู้ชมเอ้ย บ่อยู่เอ้ย โอ้ยเสียดายเลยว่ะ บ่อยู่ โอ้ บ้าตัวนี้กินหลอดเลย แตงมาโอ้มากระบอกผมไปถือมามือแรงพอแล้ว โอ้เสียดายเสียดาย พลาดตัวนี้นะนี่เสียดายนี่ ฝนก็ตกนี่ นี่ท่านผู้ชม โอ้ยนี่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 ก็ก็ก็ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้แก้มือได้สำเร็จ มาแล้ว ได้เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมตัวหนึ่ง โอ้คือว่า ได้เรื่องและลาบเนี่ย อ๋อมีแห้ง มีแห้งแล้ว เอาพยายามต่อ นี่ แถวนี้ก็มี โอ้เสียดายตัวนั้นมันหลุดเนาะ เบิ่งเงาคราวนี้ก่อน ปิดแล้วปิดแล้ว โอ้ยตัวน้อย โอ้ยเนาะ โอ้ โอ้ย ตัวใหญ่แค่นี้ โอ้ยถึงตัวน้อยเอ้า แมลงจะมาหนูหนูยามนี้มัน หากินแคมห้วยท่านผู้ชม เราก็เลยมาหาใส่กับดัก หนูแคมห้วยหาก็ได้สองโตเนาะตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งน้อย โอ้ยน้อยเลยตัวนี้ ใหญ่กว่าหันไหนก็บ่ กับดักกับบริลายดอกสิบปลายปลายกับสิบ ปลายกับสิบเอ็ด <laughs> มือแรงสิซื้อตื้มแล้วก็ มือแรงออกมาใส่อีกมือแรงนี่ ประมาณให้ได้ซาวปลายกว่า ล้างแล้วจึงหายาม มันจังพอมีรุ่นหลายๆนะ มองก็ใส่ปลาไว้ท่านผู้ชมว่าจักสิถึกหรือบ่ เมื่อนี่มันเถื่อยามมองตื้มอีก ทางหน้านี่แหละเราใส่ โอ้สมอย อ้าวรุ่นตัวใหม่ต่อ แถวนี้ทางมันไปใหม่ ตอนนี้เขาก็ใส่แถวนี้ ปากปากกล้วยเก่าเขา ถึงแล้ว โอ้ยตัวหน่อยเลย หนูหน่อยเลยฮะ ถึงตัวน้อย หนูแดงหนูยังวุ ตัวหน่อยเลย โอ้ยตัว ประมาณตัวใหญ่ๆเนาะ กลับก่อนท่านผู้ชมบัดนี้ หนูก็ได้สามตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยตัวหนึ่ง ก็ไปเบิ่งเบาซิดอีกท่านผู้ชมมา เพิ่นสิมานบ่ ได้ให้เราแค่นี้เนาะ จักโตจักใด พอบ่ เสีย แห้งนะ แต่ตัวหนึ่งก็ได้แล้ว เมนูเขาก็ ลาบบ่ เอาไปผัดเผ็ดบ่ก็ได้ แต่บะจอยนี่คือซื้อเมื่อลาบ คันปิ้งนี่บ่พอกินเลยปิ้งนี่มันน้อยมันตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวแล้วตัวใหญ่ตัวน้อยนี่ เดี๋ยวจังว่ากัน มาพบบอซิด ก็ของเรา บอบอถึงได้บ่
บ่ถือบ่มานบ่ลั่นเลยนะ ยังบ่มีแนวยังต้องเลยยังอยู่คือเก่าสภาพเดิม
คือว่า ยันทรายนี่ยังยังบ่นั่นอยู่ยังบ่บ่มาขึ้นไปใส่แถวเทิงตื่มอีก เอ้ามื้อแรงไปใส่ต่ออีกท่านผู้ชมบ่ บ่ายสองสิใส่ตื่มอีก มันนี่ก็ มันอยู่บ่จ่อยคือว่าได้เรื่องแล้วไปบัดนี้สิไปยามมองยามมองหรือเมื่อเลยท่านผู้ชม อันเว้าเรื่องเหยื่อกันท่านผู้ชมบ่าวซิดเพิ่นเอา มะกล้วยมาใส่เหยื่อ
กล้วยเฮิม
มะกล้วยเฮิมมะกล้วยสุก ส่วนบ่าวจ่อยนะ มะกะบกพามะกะบกแล้วไปใส่ เหยื่อมะกะบกนี่มันสิดีอยู่แล้วเนาะ มันหอมเลย มัน
ตอนแรงตอนแรงอีกเอาห้าผ่ามากระบอกเตรียมไว้
ไป นะ แบบนี้ ยามมองเลยท่านผู้ชมเลยแบบนี้ ครับคือคือคือเรียกผม คือมองเออ ใส่ใส่ใส่มองน้ำไหลแห้งเนาะ ได้ไหม แต่ว่าถือก็พอได้ตื้มนะ พอได้ตื้ม ใช่อันนี้มันวะ ในป่ากะ หากะเห็นโอ้ มดมองไม่ใช่ได้บ่ โอ้ยนั่นน้ำไหลแห้งมองมองมองสั่นน้ำมันเลิกแล้ว มันต้องเปลี่ยนมองใหม่มันต้องเป็นมองยาวๆหรือมองโอ้สมสมกินที่สั่น มันคือยามช่วงยาม น้ำน้อยนะ แน่ มันคาอยู่ใช่ไหมยันว่าคาอยู่มันจับอยู่ โอ้ <laughs> เอายามันยามันตีนกันไป คือว่า มองดาวนี่ได้สองตัว พอได้ปี้ เลิกกะลีน่ะ วางนาแรงฮะนะ น้ำเพียงหัวเข่า ตก นานี่ครับ น้ำเพียงเอิก โอ้สมอย โอ้ มองแขนบ่นะ ช่วงมันหากินยาก บางเทื่อก็ง่ายหากิน บางมือก็ได้บางมือก็บ่ได้ท่านผู้ชมเอ้ย คือมันมานเฮ็ดอะไรมันก็มาน โอ้น้ำก็ ขึ้นมาลกใช่ปะ โอ้ เพียงเอิก กระเป๋าก็ลอย ดังแห้งได้บ่ถึกจักโตเลยโอ้ย น้ำไหลน้ำไหล มวนหน้าจังหวะกันใหม่ ท่านผู้ชม มองสองด่างก็ได้แต่ปลาสองโต ตัวหนึ่งบ่ถือน้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งโพดน้ำแห้งน้ำเลิก ถือว่ายากแล้วใส่มองบ่นี่ปลาก่อนช่วงมองนะ หนูก็ได้ตัวหนึ่งสองตัวสามตัวถึงตัวน้อย ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนับเอาตัวใหญ่ฮะแหละตัวน้อยบ่นับก็ยาก โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำบายดีผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับกระดิ่งให้พวกเราสองคน ไปละบัดนะ